แบบรับเหมาแบบจบงานได้ครับ
แบบว่าเราเฮ็ดงานเหมาเพิ่นให้เราเฮ็ด จั่งซี้บ่ ก็แบบว่าอันนั้นเอาเลยเนาะ ถ้าเป็นรายวันนี่วันเท่าใด
แม่น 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 วันหนึ่งบ่ 400 ประมาณนี้แหละ
400โอ้ก็ถือว่าหลายบ่สำหรับตัวน้องน้องคิดค่าแรง400 ถ้าบ้านเราเดะก่อสร้างได้เท่าใดเคยเฮ็ดบ่
หลายอยู่ อยู่บ้านบ่เคยเฮ็ด
บ่เคยเฮ็ดเลยเนาะ น้องชื่อหยังนะอ้ายลืมแล้ว น้องพินเข้ามาเมืองไทยได้จักปีจักเดือนแล้ว
แม่น ชื่อพิน ได้ปีกว่า แม่น กลับไปแล้วสองเทื่อ แม่น แม่น
ปีกว่าแล้วเนาะ ยังบ่ทันกลับบ้านเทื่อบ่ สองเทื่อไปๆมาๆเนาะ แล้วเจ้ามาเมืองไทยนี่เจ้าหลงรักอิหยังในประเทศไทย
รักเบิดทุกอย่างเลยครับ แม่น
ฮักเบิดทุกอย่างบ่ ก็คือมาอยู่ประเทศไทยนี่ปีกว่านี่ก็เพิ่งเข้ามา โอ้มาเห็นประเทศไทยแล้วเป็นจั่งใดความเจริญความแตกต่างจากบ้านเราหลายบ่
แม่น แม่น แตกต่างจากบ้านเราหลาย
และสบายดีน้อง น้องเสื้อขาวชื่อหยังน้อ พินบ่คนบ้านใดเจ้า หนองบัวโอ้คนแขวงคำม่วนบ่ โอเคเนาะก็คืออ้ายมาเห็นเจ้าอยู่ในสวนเนาะอ้ายก็เลยแบบว่าขอถ่ายคลิปนำเนาะอ้ายก็ อยากรู้ว่ามาไทยนี่มาเฮ็ดงานหรือมาเที่ยวนี่ มาเฮ็ดงานบ่เฮ็ดงานอยู่ไสเดี๋ยวนี้
สบายดี ชื่อพิน หนองบัวครับ แม่นครับ โดย มาเฮ็ดงานครับ เฮ็ดงานก่อสร้าง
โอ้อยู่แถวนี้บ่
แม่น อยู่คลองเตยนี่
คลองเตยนี่มื้อนี้เป็นวันหยุดบ่น้องก็เลยออก มาบ่ อ้ายขออนุญาตถามแหน่อันเฮ็ดงานก่อสร้างนี่ค่าแรงก่อสร้างอ้ายก็บ่จักได้เท่าใดอยู่เมืองไทยนี่
แม่น แม่น อันนี้ก็แล้วแต่แบบรับเหมาแบบจบงานได้ครับ
แบบว่าเราเฮ็ดงานเหมาเพิ่นให้เราเฮ็ด จั่งซี้บ่ ก็แบบว่าอันนั้นเอาเลยเนาะ ถ้าเป็นรายวันนี่วันเท่าใด
แม่น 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 วันหนึ่งบ่ 400 ประมาณนี้แหละ
400โอ้ก็ถือว่าหลายบ่สำหรับตัวน้องน้องคิดค่าแรง400 ถ้าบ้านเราเดะก่อสร้างได้เท่าใดเคยเฮ็ดบ่
หลายอยู่ อยู่บ้านบ่เคยเฮ็ด
บ่เคยเฮ็ดเลยเนาะ น้องชื่อหยังนะอ้ายลืมแล้ว น้องพินเข้ามาเมืองไทยได้จักปีจักเดือนแล้ว
แม่น ชื่อพิน ได้ปีกว่า แม่น กลับไปแล้วสองเทื่อ แม่น แม่น
ปีกว่าแล้วเนาะ ยังบ่ทันกลับบ้านเทื่อบ่ สองเทื่อไปๆมาๆเนาะ แล้วเจ้ามาเมืองไทยนี่เจ้าหลงรักอิหยังในประเทศไทย
รักเบิดทุกอย่างเลยครับ แม่น
ฮักเบิดทุกอย่างบ่ ก็คือมาอยู่ประเทศไทยนี่ปีกว่านี่ก็เพิ่งเข้ามา โอ้มาเห็นประเทศไทยแล้วเป็นจั่งใดความเจริญความแตกต่างจากบ้านเราหลายบ่
แม่น แม่น แตกต่างจากบ้านเราหลาย
และสังคมเดะสังคมในเมืองไทยคิดจั่งใด
ก็แบบ กว่าบ้านเราแบบสบายอิหยังนี่แหละ แม่น
เดี๋ยวพาไปหาหมู่แหน่หาหมู่แหน่เพิ่นคืออายๆกล้องเด้เพิ่นเด้สบายดีสบายดี น้องน้องชื่อหยัง ชื่อมอสบ่ เฮ็ดงานอยู่ไสตอนนี้ คลองเตยบ่เป็นคนบ้านเดียวกันบ่ คนละบ้านบ้านใดเจ้า
ສະບາຍດີ ຊື່ມອດ ໂດຍ ເຮັດການຢູ່ຄອງເຕີຍ <coughs> ຄົນລະບ້ານ ຂ້ອຍຢູ່ບ້ານຄູນເພັດ ເມືອງຄູນຄຳ ແຂວງຄຳມ່ວນ
บ้าน โพนเมืองโพนคำไปทางใดเมืองโพนคำนี่
ขึ้นไป แถว ท่าช้าง
ຄູນຄຳ ຂຶ້ນໄປແ ຖວວຽງອ້າຍ
โอ้ ອ້າຍກໍບໍ່ຮູ້ເດ້ ເປັນຄົນລາວກັນ ອ້າຍກໍບໍ່ຮູ້ນະ. ອ້າຍເປັນຄົນສະຫວັນເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຕ້ອງແນະນຳຕົວເອງກ່ອນ. ບ່າວເຕ້ຍພົນກໍກາບທັກທາຍສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ FC ທຸກຜູ້ທຸກຄົນເນາະ. ເຕ້ຍພົນມື້ນີ້ກໍມາພໍ້ນ້ອງໆແຮງງານລາວພີ່ນ້ອງ ກໍພໍດີຂໍເພິ່ນຖ່າຍຄລິບນຳນະພີ່ນ້ອງນະ. ເຕ້ຍພົນກໍຢາກຮູ້ເລື່ອງລາວຂອງເພິ່ນເນາະ. ປັດຈຸບັນນີ້ນ້ອງເສື້ອດຳເຮັດງານຫຍັງ?
ເຮັດງານກໍ່ສ້າງນຳດຽວ.
ໂອ້ ກໍ່ສ້າງບໍ່?
ໂດຍ.
ຄ່າແຮງວັນລະ 300-400 ຄືກັນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ເຮັດງານກໍ່ສ້າງນີ້ຢຸດທຸກມື້ວັນອາທິດບໍ່ນ້ອງ?
ໂດຍ.
ແລ້ວຄົນລາວບ້ານເຮົາຢູ່ຫັ້ນຫຼາຍບໍ່?
ຫຼາຍຢູ່.
ບໍ່ ຮອດ 100 ຄົນບໍ່?
ບໍ່ຮອດ.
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 ສາມສີ່ຄົນນີ້.
ສາມສີ່ຄົນ. ເຮັດເປັນບໍລິສັດບໍ່ ຫຼືວ່າເຮັດເປັນນິຕິບຸກຄົນ?
ແບບເປັນແບບຜູ້ຮັບເໝົາເລັກປະມານນີ້.
ອໍ ແບບວ່າຫົວໜ້າເຮົາຜູ້ຮັບເໝົາເລັກໆ ແລ້ວກໍມາຈ້າງພວກເຮົາຢູ່ນຳ. ອໍ ບໍ່ແມ່ນເປັນແບບວ່າບໍລິສັດໃຫຍ່ໆເນາະ.
ໂດຍ.
ເນາະ ກໍຄືນ້ອງຫຍັງ ນ້ອງມອດເນາະ. ໂດຍ. ປັດຈຸບັນນີ້ອາຍຸເທົ່າໃດແລ້ວ?
20 ປີ.
20 ປີແລ້ວ. ມາຢູ່ເມືອງໄທດົນປານໃດແລ້ວ?
ຫາຊິມາໄດ້ 3 ທິດ.
3 ທິດ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເນາະ ເພິ່ງເຂົ້າມາ ເພິ່ງເຂົ້າມາບໍ່ ຫຼືວ່າເຄີຍມາຢູ່ແລ້ວ?
ເຄີຍມາແລ້ວກັບບ້ານ.
ໂອ້ ເຄີຍມາຢູ່ເມືອງໄທຈັກປີແລ້ວນ້ອງ?
ມາຢູ່ໄດ້ 2 ປີ.
2 ປີ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ແລ້ວກໍກັບເມືອບ້ານເຮົາ.
ໂດຍ.
ຊ່ວງນີ້ບ້ານເຮົາເຮັດນາເດ້ ບໍ່ເຮັດນາບໍ່?
ເຮັດ.
ເຮັດ ແຕ່ວ່າມາຫາເງິນທາງນີ້ ສົ່ງເມືອທາງບ້ານໃຫ້ຊື້ປອກຊື້ປຸ໋ຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຫາກະນ້ອງຫາກະມາໄດ້ 3 ທິດ.
ໂດຍ.
ເນາະ ກໍຄືຄວາມຝັນນີ້ມາເມືອງໄທນີ້ ເຮັດງານນີ້ຢາກໄດ້ຫຍັງພິເສດ?
ຢາກໄດ້ບ້ານໄດ້ລົດ.
ໂອ້ ຢາກໄດ້ບ້ານໄດ້ລົດ ຄວາມຝັນໃຫຍ່ເດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຖືວ່າເປັນແຮງງານລາວຫຼາຍໆຄົນທີ່ມີຄວາມຝັນແບບວ່າຢາກ ເອີ້ນວ່າຫຍັງລະ ຢາກມີເນາະ ຢາກໄດ້ ຄົນທຸກຄົນແຫຼະ ເຮົາເປັນມະນຸດ ເຮົາກໍຕ້ອງຢາກມີບ້ານ ມີລົດ ມີສິ່ງຂອງທີ່ສຳຄັນກັບຊີວິດເຮົາແຫຼະເນາະ.
ຢາກໄດ້ເຮືອນ ຢາກໄດ້ຊານ.
ເນາະພີ່ນ້ອງ ສອງໜຸ່ມນະ ມາພີ້ເບິ່ງ ສອງໜຸ່ມນະ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ອາຍກ້ອງບໍ່? ສະບາຍດີ ມາ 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 ສະບາຍດີ. ມາຫຼົບມາເພິ່ນທາງນີ້ນະ ເພິ່ນທາງເພິ່ນຍ່າງເດ້ ດຽວເພິ່ນຊິວ່າເຮົາເດ້. ຊື່ຫຍັງກໍນ້ອງ?
ຊື່ເບຍ.
ຫຍັງນະ?
ເບຍ.
ເບຍ. ໂອ້ ບ່າວເບຍຄົນນີ້.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເນາະ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ບ່າວຫຍັງອັນນັ້ນ?
ບ່າວບິກຫັ້ນນະ.
ອັນນັ້ນບ່າວບິກເນາະ ກະເປັນຄົນລາວເນາະພີ່ນ້ອງ ຄົນລາວບ້ານເຮົາທີ່ເຂົາມາຢູ່ເມືອງໄທເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ມາທຳງານເນາະ. ສີ່ໜຸ່ມພີ່ນ້ອງ ບ່າວເຕ້ຍພົນມາເຫັນມື້ນີ້ເນາະ ແບບວ່າເພິ່ນກໍເຮັດງານກໍ່ສ້າງເນາະ. ຄວາມຝັນນ້ອງໆແຕ່ລະຄົນນີ້ກໍຄື ອັນນີ້ຢາກມີຫຍັງ? ຢາກມີບ້ານມີລົດບໍ່? ໝູ່ເອົາໄປເລີຍເດ້. ເຈົ້າຢາກມີຫຍັງເຈົ້າ?
ຢາກໄດ້ເມຍບໍ່?
ຢາກມີເມຍບໍ່ເຈົ້າ? ຢາກໄດ້ຫຍັງ ແບບວ່າຄວາມຝັນ ແບບວ່າຖ້າມີເງິນຈັກກ້ອນໜຶ່ງນີ້ລົງມານີ້ ເກັບເງິນຢາກໄດ້ຫຍັງ?
ໄດ້ລົດ.
ຢາກໄດ້ລົດບໍ່? ໂອ້ ແບບຄົນແຖວໆໝູ່ບ້ານນີ້ ເພິ່ນມາໄທຫຼາຍບໍ່?
ມາຫຼາຍຢູ່.
ອໍ ຄືນ້ອງບິກບໍ່? ນ້ອງເບຍ.
ນ້ອງເບຍ.
ອໍ ນ້ອງເບຍ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ບ່າວເຕ້ຍພົນກໍຈຳຊື່ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ເນາະ ຫຼາຍຄົນເນາະ. ນີ້ກໍເປັນນ້ອງໆຈາກ ສປປ ລາວ ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມາເຮັດງານຢູ່ນີ້ລະ ແຖວຄອງເຕີຍເພິ່ນວ່າເນາະ. ກໍຄືນ້ອງໆນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຮຽນໜັງສືແລ້ວ.
ຈົບແລ້ວ.
ຈົບແລ້ວ. ຈົບ ຮະ?
ຈົບ ມ.4.
ມ.4. ແມ່ນ. ບໍ່ຕໍ່ແລ້ວກໍອອກມາພີ້ເລີຍເນາະ. ແມ່ນ. ເປັນຫຍັງຄືແບບບໍ່ຮຽນຕໍ່ ຄົນລາວບ້ານເຮົາ ເປັນຫຍັງສາເຫດ?
ແບບບໍ່ມີເງິນຮຽນຕໍ່.
ໂອ້ ບໍ່ມີເງິນຮຽນຕໍ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ແບບວ່າໄປຮອດຫັ້ນແລ້ວກໍຄືແບບບໍ່ມີເງິນສົ່ງເຈົ້າຂອງແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ.
ພໍ່ແມ່ກໍເບິດກຳລັງສົ່ງ ແລ້ວກໍ ສຸດທ້າຍກໍຕ້ອງແບບວ່າມາທຳງານຢູ່ເມືອງໄທບັດນີ້.
ໂດຍ
ແມ່ນ.
ແບບວ່າຜູ້ໃດພາມານ້ອງແຕ່ລະຄົນນີ້?
ມານຳເອື້ອຍນຳອ້າຍ.
ຄືມີພີ່ນ້ອງເຮົາມາຢູ່ພີ້ກ່ອນແລ້ວເນາະ. ແລ້ວເຮົາຖາມແດ່ ອັນອ້າຍຖາມແດ່ວ່າ ຄົນທີ່ເພິ່ນມາຢູ່ໄທດົນໆນັ້ນ ເພິ່ນນັ້ນມີເງິນກັບໄປນີ້ ຊື້ບ້ານຊື້ລົດໄດ້ບໍ່? ນ້ອງໆ ຄືວ່າຢາກໄດ້ບ້ານໄດ້ລົດອະ?
ໄດ້.
ບໍ່?
ໂດຍ.
ເພິ່ນຢູ່ແລ້ວເພິ່ນແບບວ່າມີເງິນສ້າງບ້ານຫຼັງງາມໆບໍ່? ມີລົດຄັນງາມໆຂີ່ ແບບມາຢູ່ເມືອງໄທຫຼາຍປີແລ້ວ ເຮົາເຫັນແລ້ວເຮົາກໍເກີດເປັນແຮງບັນດານໃຈບໍ່? ແບບວ່າຢາກມີຄືເພິ່ນບໍ່ນ້ອງ?
ໂດຍ.
ນ້ອງເບຍເນາະ ນີ້ກໍນ້ອງເບຍເນາະ ຜູ້ນ້ອຍກວ່າໝູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ນ້ອງເບຍກໍໄດ້ເນາະ. ແລ້ວນ້ອງແບບ ຄືນ້ອງແບບມີລາຍໄດ້ວັນລະ 300-400 ນີ້ ໃຊ້ເງິນຈັ່ງໃດບາດນີ້? ເດືອນໜຶ່ງເກັບໄດ້ເທົ່າໃດ? ອ້າຍຂໍອະນຸຍາດຖາມແດ່ ໄດ້ບໍ່?
ຄືກັນ.
ບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ອັນນີ້ຫາກໍມາເດ້.
ຫາກໍມາເນາະ. ອໍ ສ່ວນນ້ອງເສື້ອຂາວເດ້ຊັ້ນນະ?
ກໍແບບເກັບເງິນແບບໃຊ້ມື້ລະ 50 ບໍ.
ໂອ້ ຄືຊິປະຢັດແທ້.
100 ໜຶ່ງ. ປະຢັດເກັບເດ້.
ຄືຄວາມຝັນກໍຢາກມີລົດຂັບບໍ່? ຢາກໄດ້ລົດຫຍັງອະ? ຢາກໄດ້ລົດຂັບ.
ຢາກໄດ້ເວບຫຍັງນີ້ແຫຼະ.
ເວບໄທບໍ່ ຫຼືເວບຫວຽດ?
ເວບໄທນີ້ແຫຼະ.
ຍີ່ຫໍ້ເວບໄທນີ້ ຍີ່ຫໍ້ຫຍັງ ໄວລຸ້ນບ້ານເຮົາມັກ?
ເວບ 110 ນີ້ແຫຼະ.
110 ບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ມັນໄປແຕ່ງງາມບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ?
ບໍ່ໄດ້ເອົາໄປແຕ່ງ ໄປຂັບ
ທຳມະດາ. ຂັບທຳມະດາບໍ່? ບໍ່ໄດ້ໄປແຕ່ງຄືໄວລຸ້ນທົ່ວໄປບໍ່?
ແມ່ນ.
ຖ້າເປັນເວບ 110 ນີ້ ຖ້າບ້ານເຮົາມັນລາຄາຈັກໝື່ນ?
ປະມານ ຖ້າລົດເຖື່ອນບໍ່ ປະມານ 3-4 ໝື່ນ.
ອໍ ຖ້າລົດເຖື່ອນ 3-4 ໝື່ນ ຖ້າຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍເດຊັ້ນນະ?
ປະມານ 70,000 80,000.
ໂອ້ ແພງເນາະນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນ.
ເງິນ 7-8 ໝື່ນບໍ່ໄດ້ຫາໄດ້ງ່າຍໆເດ້ເນາະນ້ອງເນາະ. ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ນີ້ກະນ້ອງເບຍ ນ້ອງມ່ອນບໍ່?
ນ້ອງມອດ.
ມອດ ອັນນີ້ນ້ອງຫຍັງເກາະ?
ພິນ.
ນ້ອງພິນເນາະ. ສາມສີ່ໜຸ່ມພີ່ນ້ອງ ເຕ້ຍພົນມາເຫັນມື້ນີ້ເນາະ ກໍແບບວ່າຂໍເພິ່ນຖ່າຍຄລິບເນາະ. ກໍຂອບອົກຂອບໃຈນ້ອງທັງສອງສາມຄົນຫຼາຍໆເດີ ທີ່ມາແຊປະສົບການ. ມີຫຍັງຢາກຝາກຄລິບນີ້ເຖິງພໍ່ເຖິງແມ່ບໍ່? ຖ້າເພິ່ນມາເຫັນຄລິບນີ້ ເອົາ ເວົ້າໄດ້ເລີຍ ເອົາ ມີຫຍັງຢາກຝາກບໍ່?
ໃຫ້ກຳລັງໃຈຄົນທາງນີ້ແດ່ເດີ.
ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຍັງຢູ່ດີມີແຮງຢູ່ປະເທດໄທ ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ກິນອີ່ມນອນອຸ່ນເນາະ ມາພີ້ເນາະ ສຸກສະບາຍເນາະ. ໂດຍ. ແບບວ່າອີກຈັກໜ້ອຍນີ້ກໍອ້ວນຂຶ້ນເດ້ນີ້ກໍ.
ແມ່ນ.
ມາໃໝ່ໆກໍບໍ່ປານໃດເດ້ ຈະຢູ່ຈັກໜ້ອຍກໍຊິເລີ່ມຂາວເລີ່ມຫຼໍ່ແລ້ວ ຄືຜູ້ນີ້ແຫຼະ ເຫັນບໍ່? ເພິ່ນກໍຊິເລີ່ມອ້ວນເລີ່ມພີຂຶ້ນແດ່ເດ້ ເພິ່ນກໍເລີ່ມມີສີຂຶ້ນມາເນາະ. ໂອເຄນ້ອງ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ. ຄັບ ສະບາຍດີນ້ອງ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ ສະຫວັດດີຄັບ.